คนที่เอารูปแต่งงานอยู่สูงที่สุดในบ้านอยู่สูงเหนือกว่าพระครับ
รูปตัวเอง
คือคนที่เอารูปแต่งงานชอบวางไว้บนหัวนอนเห็นไหมคะ
อ่าใช่
หัวนอนที่หัวนอนเขาคิดว่าจะต้องรักกันตลอดไป
ฮะ
คือคนเหล่านี้มักเป็นคนที่หลงกัน แต่สุดท้ายแล้วเห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่หลายคู่จะต้องแตกหักกันมีการเลิกรากัน การเอารูปคู่รูปแต่งงานเนี่ยไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านอะต้องดูให้ดีเลยค่ะ
อืม
ห้ามวางไว้ทางลงบันได ถ้าวางไว้ทางลงบันไดจงบ่งบอกถึงการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ชายก็หญิงก็ต้องชอบแบบพูดข่มเหงน้ำใจต่อกัน การไว้ทางลงบันไดก็เหมือนกันค่ะ จะบ่งบอกทำให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเงินถังแตกหรือว่าโดนโกง การไว้บนหัวนอนก็เช่นเดียวกันค่ะ จะทำให้ต้องมีปัญหาเกิดเรื่องรักสามเศร้าหรือว่าเหมือนเริ่มนอนหันหลังหันกันอะพี่เขาเรียกอะไรนะคะ
หันหลังชนกัน ไม่หันนะหันหลังเข้าหากัน
ใช่ใช่แต่จากที่จะต้องรักกันอะมันไม่ได้รักกันอะพี่มันต้องหันหลังชนกันอะ
อืมสรุปเอาเป็นรูปเล็กๆวางไว้หัวนอนอะดีแล้วหมายความว่าตรงหัวเตียงอ่ะหัวเตียงรูปเล็กๆถูกป่ะ
ถ้าวางไว้บนหัวเตียงจะดีกว่าค่ะถ้าวางไว้บนหัวเตียงทั้ง
อ่าปกติมีโต๊ะหัวเตียงอ่ะข้างๆอ่ะ
นิ่ง ข้างซ้ายมือของตัวเองอะ จะทำให้รักกันมากแล้วก็
อ๋อ
จะทำให้รักกันยาวนาน
รูปลูกอ่ะพี่มีรูปเขียนน้องแพรวอยู่ตรงบันไดตรงทางเขาเรียกว่าที่พักบันไดอ่ะ
อ่า มีผลไหมอ่ะ
คืออย่างเด็กเนี่ยอย่างลูกๆเนี่ยก็เรนบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเอาไว้ตรงบันไดเนี่ยจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวเรื่องช่วงขาจะล้มบ่อยไม่สบายบ่อย
เด็กเหรอ
จะต้องแบบขาเจ็บขาหักอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะพี่
อืม
จริงๆไม่งั้นก็เด็กเราเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่จะต้องอยู่แยกกันหรือว่าต้องไปอยู่ทางไกลกันนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บเลย
จริงๆผมเห็นอาจารย์ครับผมเห็นในต่างประเทศพวกฝรั่งอ่ะเขาชอบเอาลูกไว้ตรง
จริงๆ
ทางขึ้นบันได
เออเพราะอะไรรู้ป่ะผมมาสะท้อนจริงแล้วผมไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่าแต่สังเกตอ่ะเด็กๆอ่ะฝรั่งอ่ะต่างคนต่างอยู่นะ พอเป็นผู้ใหญ่แล้วแยกแยกกันเลย
เออเออ
ส่วนใหญ่คือฝรั่งจะเป็นครอบครัวเหมือนกับว่าพอโตแล้วดูแลตัวเอง
ต้องจำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้าน
ออกไปใช่อย่างเงี้ยไม่รู้มีผลหรือเปล่าแต่ผมเห็นเลยว่าฝรั่งเนี่ยรูปอลังการมากแหละตรงราวๆบันไดเนี่ยแหละเดี๋ยวทางเดินขึ้นเนี่ยทุกที่เลย
บ้านไหนที่มีรูปครอบครัวไว้ที่ห้องรับแขกเยอะๆอ่ะจะทำให้บ้านนั้นมีญาติเยอะแล้วก็มีคนเวียนเปลี่ยนมาหาตลอดแล้วก็จะทำให้
ถ้า
อืม
บ้านนั้นอ่ะจะคุยกันแบบสนุกเฮฮาตึงแบบสนุกสนานเฮฮาคุยเหมือนเพื่อนกันเลย